สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเพื่อคนไทยเพื่อประชาชนนะครับประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็วันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าติดตามเช่นเดิมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เด็กเยาวชนในปีนี้เน้นสามัคคีสืบสานความเป็นไทย นายกรัฐมนตรีให้โอวาทเด็กและเยาวชน เน้นสามัคคี ความรู้คู่ปัญญา รักษาวัฒนธรรมไทย รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เร่งยกระดับฝีมือแรงงานพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน กระทรวงแรงงานเร่งยกระดับฝีมือแรงงานเพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ หลังเปิดประตูก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เตรียมป้องกันนิคมอุตสาหกรรมให้รอดน้ำท่วม นายกรับปากนักลงทุนญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันรัฐมนตรีจากญี่ปุ่น ประเทศไทยเตรียมการรับมืออุทกภัยเป็นอย่างดี มั่นใจนิคมอุตสาหกรรมรอดน้ำท่วม รัฐบาลทำงานเชิงรุก ปลุกทุกภาคส่วน ประสานต้านยาเสพติด รองนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายการสร้างพลังสังคมชุมชน ระดมทุกภาคส่วน จัดตั้งผู้ประสานพลังแก้ปัญหายาเสพติด ททท.จัดตรุษจีน สิบ พื้นที่กระจายทั่วแหล่งท่องเที่ยวครบทุกภาค การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเทศกาลตรุษจีนรองรับนักท่องเที่ยว สิบ พื้นที่ ทั่วทุกภาค รับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาช่วงตรุษจีน ปตท.แบกหนี้นาน เก้า ปี ขอปรับราคาก๊าซ เอ็น จี วี ปตท.ชี้แจงการปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี เพราะแบกหนี้จากการต้องพยุงราคามานาน ประกอบกับราคาหน้าหลุมสูง แถมยังนำเข้าก๊าซจากประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย เยียวยาเหยื่อการเมืองสร้างบรรยากาศประเทศชาติให้ดีขึ้น รองนายกเชื่อการเยียวยาเหยื่อสลายการชุมนุมทุกกลุ่มทุกสีจะช่วยสร้างบรรยากาศการเมืองให้ดีขึ้นพม.ยุคใหม่ทำงานเชิงรุกเร่งพัฒนาศักยภาพผู้ด้อยโอกาส กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำงานเชิงรุกเร่งพัฒนาศักยภาพสตรี เด็กคนชราผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส
เอาละครับและนั่นก็เป็นประเด็นที่เราจะมีการพูดถึงนะครับ และก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกับทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาติดตามประเด็นแรกกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาให้ความมั่นใจกับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ภาคธุรกิจนั้นเสียหายจากอุทกภัย พร้อมเผยนะครับว่าเตรียมสินเชื่อไว้เยียวยา หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญครับ นายยูคิโอะ เอดาโนะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นได้เข้าเยี่ยมคารวะพร้อมอวยพรปีใหม่แก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล นายยูคิโอะกล่าวนะครับว่าตนขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่เป็นไปอย่างแน่นแฟ้นและยาวนานโดยขอขอบคุณประเทศไทยที่ได้ให้ความช่วยเหลือแก่ญี่ปุ่นในเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งแสดงความเสียใจแก่ประเทศไทยที่ต้องประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่ จึงขอเสนอให้ไทยวางมาตรการแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างครบถ้วนในอนาคต เพราะการฟื้นฟูของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากในภูมิภาคนี้และถูกจับตามองจากหลายประเทศทั่วโลก ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ได้กล่าวนะครับว่าประเทศไทยและญี่ปุ่นนั้นมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานโดยในปีนี้ความสัมพันธ์นั้นได้ดำเนินมาจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
และก็ได้ใช้โอกาสนี้แสดงความขอบคุณไปยังนายกรัฐมนตรีรัฐบาลและประชาชนชาวญี่ปุ่นทุกคนที่ได้ให้ความช่วยเหลือประเทศไทยทั้งในรูปของเงินช่วยเหลือสิ่งของและก็การจัดส่งผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิกฤตอุทกภัยในประเทศไทยที่ได้สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากแต่ด้วยรากฐานทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งของไทยและความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนทำให้ประเทศไทยสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ปีนี้รัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจไว้ร้อยละ สี่ถึงห้า นะครับแล้วก็มีแผนการฟื้นฟูภายหลังน้ำลดที่เน้นการให้ความช่วยเหลือด้านอุตสาหกรรมและการลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนชาวญี่ปุ่นซึ่งรัฐบาลนั้นได้เตรียมงบประมาณเพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบในรูปแบบของสินเชื่อไว้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐแล้ว นางสาวยิ่งลักษณ์ยังได้กล่าวนะครับว่าสำหรับการดูแลจัดการจัดการโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนโรงพยาบาลและก็อุตสาหกรรมต่างๆนั้นรัฐบาลจะเร่งฟื้นฟูให้แล้วเสร็จภายในไม่เกินหกเดือน อีกทั้งยังมีมาตรการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับอาทิมาตรการยกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรการจัดให้มีช่องทางพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอุทกภัย ส่วนเรื่องของการแก้ไขและป้องกันภัยพิบัตินั้นรัฐบาลมีแผนเร่งรัดจัดการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้ใช้งบประมาณราว หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเพื่อปรับปรุงคันกั้นน้ำเขื่อนไม่ให้กระทบกับอุตสาหกรรมหรือธุรกิจนะครับนอกจากนี้ประเทศไทยยังได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรระหว่างประเทศโดยเฉพาะองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับหรือที่เรียกกันว่าไจก้านั่นเอง
ค่ะเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในแถบอาเซียนนี่โอ้โหรุดหน้าเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่เปลี่ยนผ่านมายังรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเราก็อยากเป็นที่หนึ่งในอาเซียนเนาะไม่อยากเป็นหนึ่งในยี่สิบของอาเซียน
ครับ ครับ นะ ครับ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> อยากเป็นอันดับหนึ่งเลย
ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามาลงทุนในประเทศไทยเราสูงมากนะครับงบประมาณของเขาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการดูแลเขาหน่อยนะครับ
อืมใช่ คุณเคยไปแล้วนี่ประเทศญี่ปุ่นไปติดตามอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นยังไงบ้างคะ
นะ ใช่นะครับตอนนั้นก็ไปทำข่าว ก็ต้องบอกว่าประเทศเขาเนี่ยได้รับผลกระทบหนักทีเดียวนะจากเหตุภัยเหตุการณ์สึนามินะครับแต่แต่ก็ต้องพูดเช่นกันว่าคนของประเทศเขามีระเบียบนะครับแล้วก็มีการพัฒนามีการ
อืม อืม
พัฒนาศักยภาพต่างๆรวมไปถึงฟื้นฟูสถานที่เนี่ยดีมากนะครับผ่านไป
อืม มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ
แต่ผมยังเห็นเรือเลยนะเรือที่มันถูกสึนามิพัดมาเนี่ยยังยังอยู่แบบขึ้นมาฝั่งไกลมากซึ่งเขาก็คงพยายามที่จะแก้ไขต่อไป
อืม อืม ก็ต้องรอดูการบูรณะฟื้นฟูกันต่อไป
นะครับ นะ
แต่เขาก็พัฒนาได้เร็วนะพูดถึง
นะประเทศไทยเราก็คงจะเป็นเช่นนั้น
<laughs> ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะเราต่อมาเรามาดูที่ความเคลื่อนไหวของทางด้านรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ ได้มีการมอบนโยบายเอาชนะยาเสพติดในระดับพื้นที่ครั้งที่หนึ่งภาคกลางที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะที่โรงแรมแอมบาสเดอร์จอมเทียนจังหวัดชลบุรีค่ะ นายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ เป็นประธานมอบนโยบายการสร้างพลังสังคม และพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติดในระดับพื้นที่ครั้งที่หนึ่งภาคกลางโดยมีนายพระนายสุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคกลาง ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัด นายอำเภอทุกอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคกลางนะคะกว่า สองพัน คน ร่วมรับนโยบายแนวนโยบายพร้อมลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าจะร่วมมือกันในการสร้างพลังสังคมเอาชนะยาเสพติดนะคะ ซึ่งนายพระนายนะคะสุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวนะคะว่าตามที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และเปิดปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยการสร้างพลังสังคมและพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติดเพื่อให้พลังในหมู่บ้านชุมชนเกิดความสำนึกและเข้าร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลในภาพรวมของจังหวัดในอำเภอนะคะดูแลภาพรวมอ๋อขออภัยนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลในภาพรวมของจังหวัดค่ะ
ครับ
ในอำเภอก็ดูแลภาพรวมของอำเภอมีคณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.และคณะกรรมการชุมชนที่รู้ว่าในพื้นที่นั้นใครเสพใครค้าซึ่งยาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างรุนแรงนั่นเองนะคะจึงขอให้ทุกคนนั้นร่วมมือกันสร้างพลังสังคมสร้างกระแสให้เกิดความสำนึกตระหนักถึงภัยพิบัติของยาเสพติดและเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งผู้ประสานพลังแผ่นดินในหมู่บ้านทุกชุมชนเพื่อประโยชน์ในการเอ็กซเรย์เฝ้าระวังและค้นหาผู้เสพผู้ติดผู้ค้าพร้อมทั้งให้มีการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะการบำบัดรักษาและปราบปรามและเป็นนโยบายของรัฐบาลหนึ่งในสิบสองนโยบายเลยทีเดียวจึงขอให้ทุกฝ่ายในแต่ละพื้นที่ร่วมกันนะคะร่วมมือร่วมใจกันที่จะให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชนในการดำเนินงานสร้างพลังสังคมในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเกี่ยวกับยาเสพติดในอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนชาวไทยต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ แน่
ปัญหายาเสพติดมันก็พูดยากเนาะ
นะ
แล้วมันก็แบบว่าเหมือนแบบพอเปลี่ยนผ่านมายังรัฐบาลชุดนี้ก็เห็นการทำงานได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่มีการฆ่าตัดตอนให้เห็นด้วยนะ
ครับ นะครับ ก็ภายใต้การนำของผู้บัญชาการตำรวจนครตำรวจนะครับ ก็คือ
ค่ะ
พลตำรวจเอก
เพียวพันธ์ดามาพงศ์ค่ะ
เพียวพันธ์ดามาพงศ์นั่นเองก็ต้องบอกว่าแหมมีการมาตรการเขาเข้มข้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ยินเรื่องของการฆ่าตัดตอนแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
อืมใช่ ค่ะ
ในการปราบปรามยาเสพติดเนาะ เอาละครับเราจะมาดูกันที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ออกมานะครับโดยบอกว่าเชื่อนะครับว่าภายหลังที่ได้มีการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทางการเมืองแล้วนะครับสถานการณ์บ้านเมืองนั้นจะดีขึ้นพร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีการเตรียมเพิ่มสวัสดิการให้กับตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคใต้ด้วยครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบหลักการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าหากชดเชยแล้วจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น ส่วนรายละเอียดหรือหลักเกณฑ์การเยียวยาไม่ขอก้าวก่ายนะครับเนื่องจากนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานและติดตามการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือปคอปรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามเห็นว่าการเยียวยานั้นไม่ควรยึดติดเฉพาะเรื่องของการเมืองส่วนการเยียวยาเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้นะครับก็ได้มีการเรียกประชุมตำรวจระดับผู้บัญชาการเข้าหารือนะครับเพื่อในการมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเรื่องของสวัสดิการและก็ความปลอดภัย ส่วนในกรณีของที่เจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญวิศวกรที่จังหวัดสกลนครและพบนะครับว่ามียาบ้าซุกซ่อน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่าได้มีการสืบพยานและชันสูตรพลิกศพไปแล้วซึ่งก็พบนะครับว่าผู้เสียชีวิตมียาเสพติดครอบครองส่วนที่บิดาผู้เสียชีวิตร้องขอให้คณะกรรมาธิการตำรวจตรวจสอบว่ามีการยัดยาบ้าก็เชื่อนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการยัดยาบ้าลงไปในศพและแพทย์นั้นคงไม่ทำเพราะเป็นการผิดจรรยาบรรณ อย่างไรก็ตามได้สั่งการตำรวจแล้วว่าหากตรวจสอบพบใครกระทำผิดก็ให้ดำเนินคดีตามข้อเท็จจริงครับ
ค่ะและในช่วงนี้เราจะไปดูกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กๆและเยาวชนในปีนี้กันบ้างนะคะซึ่งนายวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้นำเด็กและเยาวชนดีเด่นที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศเข้าเยี่ยมคารวะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมรับโอวาทณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทสำคัญของตนเองพร้อมปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคมเตรียมพร้อมให้เป็นกำลังสำคัญของชาติตามคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะที่ว่าสามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี โดยมีการมอบโล่รางวัลและของที่ระลึกให้แก่เด็กและเยาวชน เจ็ดร้อยยี่สิบ คนสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ คนที่เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ได้ผ่านหลักเกณฑ์การคัดเลือกจากส่วนราชการ สิบเจ็ด หน่วยงานเลยทีเดียวค่ะและองค์กรที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนโดยเป็นเด็กไม่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะมีความซื่อสัตย์ขยันเรียนดีมีคุณภาพมีคุณธรรมมีความมานะอดทนแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมนั่นเองค่ะ
นะครับแหม ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เรายังคงอยู่กันที่กรณีในวันเด็กนะครับซึ่ง่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้มีการให้โอวาทนะครับ
อาใช ค่ะ อืม
อ๋อเดี๋ยวตอนแป๊บสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคถูกต้องแล้วนะครับได้ให้โอวาทกับเด็ก
ใช่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาให้โอวาทกับเด็กและเยาวชน
และเยาวชน นะครับซึ่งตรงนี้นะครับสืบเนื่องจากนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในนำคณะเด็กนะครับแล้วก็เยาวชนจากทั่วประเทศจำ
ค่ะ